สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับ
มี เห็นอยู่บ่ที่มันผูกเปนำมันน่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เห็นอยู่บ่ที่มัน มีสาดมันน่ะสาดซีมัน สาดซีมันแล้วมีหอยลำโพงเปิด
อ่า
The Ghost นะคะ
ทักทายอ่า วันหยุดพักแรมพักใจนะครับ
เปิด The Ghost ฟังแล้วหน้ามึง เลิศ
นอนตื่นขึ้นก็ชวนกันมากิน
กินเบียร์แล้วแล้วผมว่ากินเบียร์แล้วแล้ว
หมูกระทะเลยครับพี่น้อง
ผู้ใด
อยู่บ่ไกลจากงาน
บ่คนคอนวอยกินเบียร์แล้วแล้วเอียงบ่เปิด
อยู่บ่ไกลจากอ่าหม้องพักแรมครับพี่น้อง
The Ghost ฟังแล้วเอาตู้เปมาอ้อม อ้อมลำโพงแหม
น่าจะประมาณ
เลิศ
สามร้อย เมตรล่ะ พากันมากิน
ของเราสองเต่าเด้อตัน
หมูกระทะแล้วก็จะกลับไปนอน
ของเราเอาสองเต่าเด้อ
ท้องเต่า
กลับไปนอนต่อ
ฮะ
นอนบ่แม่นมื้อ มื้อเช้านี้บ่แม่นนอนเกือบสิสิบโมงพู้นติหลับ
เว้อสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดพู้น
สิบโมง จั่งจึ่งนอนหลับ
เออแต่ว่าสิบเอ็ด
อิหยัง
ไปคือที่กดเข้านอน
นอน
หมูกระทะบุฟเฟต์
ซั่วสิหลับ
ฉันเบิ่งเวลาแบบสิบโมงครึ่ง
พี่น้อง กิโลละสองร้อยนะครับพี่น้อง กิโลละสองร้อย
สิกินน้อยๆเพราะว่าน้ำหนักลง
ตักมาแล้วพี่น้อง ตักมาแล้วหกโลตอนนี้
ตอนนี้น้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ด
ตะกี้
แปดสิบ
สวัสดีสิบท่านนะครับ
แปดสิบสาม
เจ้า
ช่วงช่วงกินเบียร์หนัก
พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์
พวกเขาบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
ๆบัดนี้มา
ทักทาย
มากินเหล้าขาวน้ำหนักลงเฉยเลยงง
ถามข่าวถามคราวกันครับพี่น้องมากินหมูกระทะนำกันครับ
อีดอก แล้วก็บ่กินน้ำอัดลมเลย
เขาเจ้านับเป็นคนบ่
สวัสดีหนุ่มภูไทย ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี
เอาน้ำ
เสียง
ครับ
จิ้มเราล่ะ
เราอยู่นี่
สวัสดี อ่า คุณสวัสดิ์แก้วอร่ามนะครับ
ตาเด
ขึ้นมา
ส สวัสดีครูกินหมูกระทะติครับ แม่นครับ มาเด้อครับ กว่าสิมีโอกาสได้กิน สั่วสิมีมื้อว่างพี่น้อง คันบ่หยุดบ่ว่างก็บ่ได้กินเดะครับ
แค่นี้ก็ค่ะ
คันเวลางานก็คือกินบ่ได้
แค่นี้
เทิงกินเทิงแล่น บ่กินบ่แซ่บครับ
ทำแค่ไหนแค่ไหน
สวัสดีทักทายพี่น้อง อ่า
โอเคแค่นี้ก่อนเราสอนมาแล้ว
สวัสดี ปีใหม่ย้อนหลังซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสภาพไก่คือแบบว่า
ฮะ
นอนหัวกะตื่นพี่น้อง
โอ้ย
ก็คือมาเลย ย้านร้านปิดก่อน
โอ้ย
เพิ่นสิปิดสี่ทุ่มพู้นล่ะมั้ง
อ่า
สี่ห้าทุ่ม
ก็ไม่ได้สอบตู่อยู่
บ่ไกลจากวัดหม้องที่พักแรมครับพี่น้องประมาณสามร้อย
แดดด้วยอยู่ในตู้
ผม
บ่แม่นสามร้อยโลเดะพี่น้อง
สีลำโพง
สามร้อยเมตร สวัสดีสามสิบสี่ท่านนะครับพี่น้อง
เออแต่เธอแต่เธอเฮ็ดจีนี่งดนิ้วก็สวยอยู่เดะ
ก็คือตอนนี้อยู่ร้านหมูกระทะตอนนี้คือมีแต่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้ำเหนือหมูกระ
มีสองร้านเด้
ตอนเช้าผมก็เข้าดู
ร้านหนึ่ง
เนื้อย่างเกาหลีเด้อถึงๆน่ะ
ครูไก่ไลฟ์ขอบพระคุณหลายๆครับ ไก่จำได้อยู่ครับ
เทิงเป็นเนื้อย่างเกาหลี
เอาข้าวผัดบ่
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณที่ยังบ่
เอาข้าวผัดบ่
อยากกินข้าวกันร้อน
ลืม ขอบคุณที่เข้ามาทักทายถามข่าวถามคราวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เอาก็ได้
สวัสดีแม่ติ๋มซัมซุงนะครับ สวัสดีครูไก่ แม่ แม่ข แม่ขอเข้าโรงพยา เข้าโรงพยาบาล เลยไม่ได้กดเข้าชมครูเลย อ๋อ ครับ เป็นหยังแม่บ่สำบายบ่
ไปจากโมง
ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โมงยี่สิบ
ร่ำๆรวยๆมั่งมีศรีสุขอายุวรรณะสุขะพละ
แล้วกูเห็นผู้หลับว่า
ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีสุผู้สุคนเดินทางไปไสตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อครับทุกๆคน
ถ้านอนใช้นกไปสั่น เพื่อจะที่ทำงานที่
พักแรมอยู่ไหนกันครับคืนนี้ พักแรมอยู่งานเมื่อคืนนี้ครับ งานที่เล่นเมื่อคืนนี้ครับอยู่โคราช
วัดหนองบัวค่ะ
นะครับ กดไลก์ติดตามให้แล้วครับขอบคุณครับ
ที่หอดหมด
สวัสดี สามสิบ ท่านนะครับ ภาพชัดเสียงชัดดีบ่ครับพี่น้อง สวัสดี สามสิบสอง ท่านนะครับ หรือว่าไผสิเป็นผู้ใหญ่ใจดีอยากจะเลี้ยงหมูกระทะก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันอยู่สวยๆ
พรุ่งนี้เล่นที่บ้านผมเลย เป็นลานตลาดนัดนอกหมู่บ้าน แม่นครับ มันเป็นตลาดนัดก็เลยบ่ได้ไปก็เลยพักแรมอยู่งานเมื่อคืนนี้ครับ
ไปต่อ
เพราะว่าไปก็สิบ่มีหม้องนอนหม้องพัก
ไอ้กระโดด ยิตีหน่อยเออยินดี
มาให้กำลังใจเด้อ
อีเด
มาส่งข้าวส่งน้ำก็ได้เด้อ คันว่าเล่นอยู่บ้าน <chuckles> เล่นอยู่บ้าน อยู่ใกล้บ้านก็ได้ มาหามาถามข่าวถามคราวแหน่ สวัสดี สามสิบสาม ท่านนะครับ พี่น้องพากันได้หยังกินข้าวแลงครับ หาที่พักยากหน่อยนะครับ ติดเขา นั่นล่ะครับ ก็เลยพักแรมอยู่งานเมื่อคืนนี้เลย มื้ออื่นจั่งสิเดินทางพู้นล่ะ น่าจะประมาณเที่ยงบ่าย สีคิ้วก็บ่คงสิบ่ไกล พากันส่วยข้าวส่วยน้ำแล้วไปครับพี่น้อง อันนี้มันเป็น เป็นหนองสาหรือเป็นหยัง เป็นหนองเป็นน้ำบ่นี่ ทางข้าง
น้อง
สวัสดี ยี่สิบเก้า ท่านนะครับ พี่น้องอย่าเงียบหลาย เข้ามาเว้าแหน่ นี่ล่ะสาเหตุหนึ่งอีกที่ก็บ่อยากมักไลฟ์สด เพราะว่าบ่ค่อยมีคนเข้าเบิ่ง แล้วก็บ่ค่อยมีคนเว้า ไลฟ์สดบ่มีคนเบิ่งบ่มีคนเว้าก็จักสิเว้ากับไผเนาะพี่น้องเนาะ หนาวบ่จ้า บ่ทันได้ปานใดเดะครับ แต่ว่าดึกดึกก็บ่แน่ ก็คิดว่าดึกดึกก็บ่แน่ แต่ว่าตอนนี้คือเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว สวัสดีภาษาอังกฤษทุกคนทุกท่านนะครับ
นั่งรอเตาสามชั่วโมง
มากินหมูกระทะกับใจพี่น้อง สวัสดีคุณสุจินต์นะครับ รักษาสุขภาพเด้อ ครูไก่ขอบคุณครับ คือกันเด้อครับ รักษายากอยู่ดอกครับสุขภาพนี่ เพราะว่าเราไปหลายที่หลายหม้องหลายบ่อนสถานที่แต่ละหม้องก็บ่คือกัน บางหม้องก็ ฝุ่นหลายหลาย บางหม้องก็เป็นลานปูนก็ไคแหน่จั่งซี้แหมครับ
เป็นหวัดหลายมื้อแล้วบ่เซาจักเทื่อเลยว่ะ
อืม สวัสดีแม่หน่อยคร
เออัพูดเป็นหวัดเลย
บ แม่สำบายดีอยู่บ่แม่ คือมิดคือมี่แท้ ว่าแม่นลืมลูกลืมเต้าแล้ว เงียบหายไปเบิดพี่น้องก็ดาย จักไปจั่งใดมาจั่งใดกันเบิด ด้วยหน้าที่การงานมันหลายขึ้นมันก็บ่ได้มีเวลามาไลฟ์สด บ่มีเวลามาถ่ายคลิป มาเด้อครับพี่น้อง ไผใจดีสิเลี้ยงหมูกระทะกะใจก็ดาย เสียดายมากครับกับปีใหม่ เพิ่งขึ้นมาทำงานเมื่อวานนี้เองครับ อ๋อ ครับ สู้สู้เด้อครับเด้อ คิดฮอดอยู่จ้า ครับแม่ สวัสดี สามสิบสาม ท่านนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังปั๊มต้นไม้อยู่พี่น้อง กำลังเผาถ่าน กำลังปั๊มต้นไม้มาเผาถ่านอยู่ สิได้ซุยง่ายบ่บุ
รอเตาประมาณสามชั่วโมง
สองสาวดาวรุ่ง น้องกับกับน้องแจ้
น้องเฮียนกับน้องเฮียนเฮียน
สวัสดี ยี่สิบสาม ท่านนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีแต่ทีมงานสาวน้อยล่ะ อยู่ร้านเต็มซุ้ม ซุ้มใดก็เต็มอยู่พี่น้อง
ไก่เนาะ
มื้อนี้แดนเซอร์มาเล่นอยู่ที่ร้านหมูกระทะนะ
สามร้อยเมตร มันดี ดีแล้วที่แบบว่าพักแรมที่มันมีหากินง่าย โอ๊ย แต่พักแรมแต่ละหม้องหาเหมารถไปว่าซั้น หาหม้องอยู่หม้องกิน พรุ่งนี้ถ้าไปถึงงานไวอาจจะหาของกินยากหน่อยนะครับ มันต้องมีรถออกไปซื้อ นี่ล่ะหม้องยากนำรถนี่ล่ะ ไปไสมาไส ระวังไม่สบายนะ เสียงเปลี่ยนแล้ว
ไม่สบายแล้วครับ
แม่นครับ คือเสียงตอนนี้คือเปลี่ยนแล้ว รู้แล้ว ถ้ากินไปกินหมูกระทะอิ่มอิ่มไปแล้วก็
นอน
ก็สิไปกินยานอนพัก สวัสดี สามพันแปดร้อย ท่านนะครับ ป๊าด พี่น้องมาหลายแท้ สี่พันเอ็ด แล้ว มาพี่น้อง สงสัยเขามาเบิ่งคนสวยสองสาว
มานะคะแดนเซอร์ทำการแสดงอยู่ที่ร้านหมูกระทะน้ำเหนือนะคะ
ว่าให้เขาล้างเตานะ ระวังสิครับ
ไปไป ต่อไปตามเอง
ไผสิเป็นผู้ใจดีเลี้ยงหมูกระทะน้อพี่น้อง
เอาเราบ่ทันได้พักแม่นบ่
ยัง
มันเป็นสูตรหรือว่าเป็น
เป็นกิโล
นี่ไง
รอผู้ใจดีเลี้ยงหมูกระทะอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปกินข้าวผัดบ่
คัน คันบ่เลี้ยงตอนนี้ก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับพี่น้อง <chuckles> ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
แต่อาหาร ตั้งแต่พ่อท่าน แม่เอาข้าวผัดด้วยนะคะ
ขอบ
น้ำจิ้มเขาต้องไปตักเอง
ขอบพระคุณล่วงหน้าอ่า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่คิดว่าสิมี
ตั้งเอปานิน
บ่บุ
โอ้แสบคอ
สวัสดี พี เค เข้ามาโดนแล้วหัวกะทักทาย เบิ่งสถานการณ์อยู่ เอื้อยสละสิทธิ์เด้อ ขอบคุณเอื้อยที่สละสิทธิ์เด้อ
เนี่ย น้ำจิ้มเขาต้องไปตักเองบอก ขอแล้วอีก
พอติ
แซ่บแซ่บเด้อ ไม่กวนแล้ว โอ้ สงสัยย้านได้เลี้ยงหมูกระทะบ่ไปอาดลาดแล้วคุณแม่ บ่ บ่กวนแล้วว่าซั้น ย้านได้เลี้ยงหมูกระทะลูกไปอาดลาดแล้ว
โอ้มีแต่
คุณแม่หน่อย
เนี่ย แม่น บ่มีหยังเลย
สวัสดีสามสิบแปด ท่านนะครับ
มามื้ออื่น บ่มีหมู่บ้านบ่มีอิหยังเป็นป่า บ่มีหยังเลยมีแต่ภูเขา
เมื่อติดภูว่าซั้นว่า
บ่มีหม้องนอนพร้อม กูไก่กูไก่กูไก่ จ้า จ้า ก็ชีวิตคุณ นะคะเอาข้าวผัดด้วยนะคะ
จ้ะจานใหญ่เนาะ
อันใหญ่
จานใหญ่ปะ จานใหญ่ปะ
อันใหญ่ครับแม่
ใหญ่บ่ใหญ่ก็ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ถามเลาตั่ว ร้านเลาเนาะ สิรู้จานน้อยจานใหญ่เนาะ
ตามจานเลย
เออ
แม่แล้วก็ขอน้ำจิ้มไว้เลยค่ะ
ทางนี้บ่ย้านดอก แต่บ่มีสิโอน <chuckles>
จิ้มแป๊บนึงนะคะโทษนะคะ
แกเขาพูดว่าแกเขา
สวัสดี ยี่สิบเก้า ท่านนะครับ พี่น้องอย่าได้เลี้ยงหมูกระทะ พี่น้องเริ่มสิห่างหาย
ใช่แล้ว
เริ่มสิหนีเบิดแล้ว
ใส่เลย
โอ้
อืม บ่เลี้ยงก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง อยู่เป็นหมู่เว้าทักทายกันนี่ล่ะ เพิ่นขอกระดาษทิชชู่เพิ่นแหน่เปหยัง บ่ได้เอามาห่อ ห่อโทรศัพท์แหน่ แม่ขอกระดาษ อั่น ทิชชู่แหน่
มันตื่นเต้นหาหลาย
สวัสดี สามสิบหก ท่านนะครับ
โอ้ย เป็นน้ำยางผู้เดียว แต่ไม่เรียกโดน
อืม ไปนี่ เป็นเรื่องทิชชู่ไป
เปิดให้แหน่ยก
ครับผม
เออลูกค้าได้เพื่อนน้ำจิ้มหรือยัง
สวัสดีแม่ประจักษ์นะคร
ยังครับผม
ับ เขาโดนแล้ว
โอ้ย สองแถมหนึ่งถ้าถ้าตำเดือดสองสูตร
จอบโดนแล้วหัวก็เขาหัวก็สิ
เทิร์น
เป็นบ่
ทักทาย
เทิร์นขาตรงมาเหมือนเดิม
เบิ่งสถานการณ์อยู่บ่แม่
อิหยัง
สองแถมหนึ่ง
บ่ อันนั้นมันเป็นชุด
อืม
ของเราไปชั่งกิโล
หนึ่งกิโลเหรอ
โอ้ ชิลแล้วบัดนี้
มันใช่ไหมมันโอ้มันเสียตากรหมูเห็นไหมอ่าอยู่ ครับ
จมูก
หาก่อนโอ้ใจเย็น เอานี่ไง
ไอ้สวยไหมนะ
บ่มีก็โอนคือเก่าว่าแต่ลูกอยากเนาะแม่เนาะ
เป็นยังครับ ต้องบอก
โอ๊ย ตันดังแล้วล่ะ ขี้มูกก็ดาย
อีหลีแม่ตื่นมาในตันดังเสียพ่อก็เป็นไง
แสบคอฮะ
รู้ดีนะเรา
แบบนี้แล้วสิ นะ แล้วอะไรตัว
แสดงว่ากระทะนี่มันมันถูกขัดมาจนจนเซาบุบ
ถูกความร้อนเนี่ยคือ เอาผักมาทางนี้
ฮะ
ไกล
น้ำ เอาน้ำจิ้มแหน่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
อิ่ม
ขอน้ำจิ้มหน่อยค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บบ่
ยังบ่ได้กิน
แตะเบิ่งดู
แซ่บ ยังไม่ได้กินเลย
อืม คือคือ
คือหยังดอก
คันน้ำจิ้มแซ่บก็คือแซ่บเท่านั้นล่ะหมูกระทะ
อืม
ใส่สามชั้นอยู่ทางใดตัน
นี่เด้
โอ้ย
กินมื้อนี้แล้วก็ยังมื้ออื่นเนาะ โอ้ คนนี่ก็ดาย
กินไรแต่อิ่มเนาะนี่แหละ โอ้ยหมูกระทะนี้บ่พ่อข้าวหิว
กะหล่ำ กะหล่ำขอมาติแม่มาให้น้อยกะด้อกะเดี้ยแท้
แล้วหาต้องเห็นบ่ ต้องหาบ่
นี่มีสามเส้นหนึ่งเว้ยกะหล่ำก็ดาย
เพิ่น พาไปกินบ้านเพิ่นอยู่
เซเว่น
ให้น้อยให้
บ่มีงานใกล้ๆจัก
ไม่มีข้างหน้า เข้าไปห้างสาขานี่จำบ่ได้
สามแยกใกล้ใกล้พู้น บ่เผ็ดแท้วะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดบ่
บ่เผ็ดดอก
ไปเลย ไปแล้วกินเผ็ดบ่ได้
คันคันเผ็ดนี่คือขอบายเลย ยืมมอไซค์ไปซื้อคุณนิดมากิน
จบพันท้ายนรสิงห์
อืม ให้คือคือผักก็ดาย
โอ้ ตามไปให้เลย
สวัสดี ยี่สิบหก ท่านนะครับ
เอาแบบสนใจให้
โอนจนมีแต่ชื่อคนเดียวแล้วในมือถือ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดี สิบเจ็ด ท่านนะครับ มันหลังยินเสียงหัวพยาบอยผู้เดียว
เป็นยังไง
คิดถึง แม่ละ
เจ็บท้องก็สิเป็นกระเพาะนี่ล่ะ
คุณแม่เลาเสิร์ฟผู้เดียวจนว่าเลาหน้าเขียวเบิดแล้ว
แล้วเจ้าเอ้ยเพื่อนผู้เดียวเห็นแต่เรายางเขายางออกแม่รับมื้อนี้ลารับจอบ
เอาคนข้างหลังเขาก็จัดของเด้
แล้วเปิดเออแล้วปิดแล้วปิดหา
สวัสดีคุณรุ รุนธนามนะครับสวัสดีจ้าครูไก่
มีสองคนหนึ่งเนาะ
นานแล้วบ่ได้ทักหา
อันนี้เปิดมื้อนี้มื้ออื่นปิด
โอ้ ทักหาไก่แหน่ครับ
ของรักของเบิด
ไก่ยังรอกำลังใจอยู่
บ่ดี
ถามข่าวกินข้าวไปสำบายดีบ่ก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง กินให้สมอยากเด้อ อ่า สวัสดี ยี่สิบ ท่านนะครับ
ไหวไวไว
ไฟมันแห้งเลย
กินได้ส่ำอิ่มล่ะเนาะเอื้อยเนาะ เขาให้กะหล่ำน้อยก็ว่าเขาว่าแล้วเนาะแม่ สามต่อนหนึ่งเนาะ มาซื้อแหมบ่ได้มาขอกินเนาะ เฮ็ดบ่ของบ่คือเพิ่นเว้ย
เอาสามแผ่นหรือบ่อีกแล้ว
ใส่อยู่ ไม่เผื่อตันเนี่ย
นั่งเฮ็ดหยังนะเบิ่งหยัง
ไฟแห้งหลายจนมันหมูละลายบ่ละลายแบบ ลงไปจีบก่อนกระทะมันต้องได้เปลี่ยนได้แล้วมันขัดอันนี้หลายแล้ว
คัดตัวเหลี่ยมมันเหรอ
อืมบ่มันขัดจนมันมันหมูละลายบ่ละลายใส่อะ
โอ้
เอาฉีกออกจากกันไง ทุกคนตั้งใจ เจ็บท้องอืมเจ็บท้องกับพ่อบอกค่ะ ตอนนี้ กินข้าวบ่ตรงเวลา
แม่น พนักงานฟรีแหละ
หัวเหรอ
อืมแต่ก็หัวเฮ็ดหยังจะได้เป็นคนอังกฤษเดี๋ยวนะ
ขอทันทีรู้สึก
ไปทางบาร์พู้นหลายๆเดี๋ยวนี้กูว่า
อืม
ฮะ
เหรอ ฮะ
อ่ะพี่น้องไปเบิดแล้วสิได้ลงไลฟ์ก่อนบัดนี้
อืม
มิดคัก
ข้าวผัดเราน่าจะได้กินตอนนั้น
อิ่มแล้วแล้ว
อิ่มแล้ว
นะ
พอดีอิ่มแล้วใจแล้วไปกินไหม
โคตรเผ็ด
อีดีแม่กินไปกินมาเผ็ด
เนี่ย ต้องกินเผ็ดบักคักมีแบบบ่เผ็ดบ่
เติมน้ำเปล่า เอ้ยใจค่ะ
เผ็ดอีหลีเดะเผ็ดจนออกร้อนปากขนาดกินคำเดียว
เดี๋ยวไปกินอยู่ร้านมีฮอตดีอ่ะ
กินน้อยน้อยเอา
อือ แล้วพี่น้องหนีเบิดแล้วเอาพี่น้องไลฟ์นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพ้อกันไลฟ์หน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย
เที่ยงคืน เที่ยงคืนแม่สิมากินอีกอยู่บ่
เที่ยงคืนอย่างเที่ยงคืนร้านปิด